สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็ถือว่าเป็นสุญญากาศมาสักพักหนึ่งหลังจากที่โค้ชโย่งวรุษศรีมาคะเนี่ยประกาศลาออกหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับที่อุซเบกิสถานก็มีข่าวมาสักพักแล้วนะครับว่าจะต้องควานหาโค้ชคนใหม่ซึ่งแน่นอนหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมีโอกาสเป็นต่างชาติไหมแต่สุดท้ายเนี่ยผมฟันธงมาอยู่แล้วแต่แรกนะครับว่ายังไงเป็นคนไทยแน่นอนด้วยสภาวะทางการเงินของสมาคมกีฬาฟุตบอลณขณะนี้ด้วยการจะไปจ้างโค้ชต่างชาติต้องถามใจครับว่าสมาคมแต่ละยุคเนี่ยหมดเงินกับการยกเลิกสัญญาโค้ชต่างชาติไปแล้วกี่คนและการคุยกับโค้ชคนไทยเนี่ยวันนี้โค้ชไทยถูกด้อยค่าเพราะว่าผลงานของโค้ชไทยไม่ดีมันไม่ดีด้วยปัจจัยอะไรก็เพราะว่าเวลาคุณให้โค้ชต่างชาติมาทำเนี่ยคุณประคบประหงมครับโปรกงโปรแกรมคุณเอื้อเฟื้อเขาทุกอย่างแต่กับโค้ชไทยบางทีเตรียมงานกัน สองสาม วันขึ้นเครื่อง สองสาม วันได้ซ้อม สองสาม วันได้พูดคุยกันยังรู้จักชื่อกันได้หมดเลยตกรอบซะแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละครับแล้วในที่สุดเนี่ยผลงานของทีมชาติมันก็ถูกกัดกินมาจนระยะเวลามันผ่านไป นี่แหละครับมันเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่าภาพที่เราทำกันไว้โดยการบริหารจัดการฟุตบอลที่ไม่ได้มองหน้ามองหลังถึงเรื่องของผลเสียที่จะตามมาในอนาคตจากการที่เราไม่ได้ใส่ใจในการที่จะสร้างมันแบบจริงจังมันก็เลยมาผลิดอกออกผลในแง่ลบในช่วงนี้แหละครับฉะนั้นการเตรียมทีมของ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยมีความน่าสนใจที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับที่มาที่ไปมันเป็นยังไงหลังจากที่มีการประกาศแต่งตั้งเป็นทางการก็ไม่ได้พลิกโผอะไรนะครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสมาว่าจะเป็นโค้ชแบนทศตรศรีปานก่อนหน้านี้แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นโค้ชหลักอิสระศรีทโรนะครับเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามข่าวเลยนะครับแน่นอนหลายคนก็คงสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเรียกโค้ชแบนมาแล้วเนี่ย ทำไมสุดท้ายเนี่ยถึงไม่ตกลงกันให้ร้อยก่อนว่าโค้ชแบนเนี่ยจะไปเคลียร์ทางแบงคอกได้ไหมเอาตรงๆนะครับโค้ชแบนยังมีสัญญาอยู่กับทางแบงคอกยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลนี้และที่สำคัญเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับตามตรงว่า ถ้าโค้ชแบนจะกลับมาทำทีมในตอนนี้เนี่ยเขาต้องไปเคลียร์สัญญากับทางแบงคอกเองซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกจริตสักเท่าไหร่กับการที่สมาคมเองนั้นควรจะเป็นแม่งานซะมากกว่าในเมื่อร่วมงานกันไม่ได้เนี่ยนะครับคนที่ลงล็อกที่สุดก็คืออิสระศรีทโรนี่แหละครับซึ่งก็มีความอยากในการทำทีมชาติอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มีสังกัดหลังจากที่ออกมาจากประจวบก็ไปทำฟุตบอลทำอะคาเดมี่นะครับทำศูนย์ฝึกของตัวเองอยู่ และก็เป็นสิ่งที่โค้ชหลานเนี่ยอยากทำทีมชาติอยู่แล้วครับโดยเฉพาะในชุดเยาวชนซึ่งเป็นรุ่นที่เขาเนี่ยอยากจะทำก็คือรุ่นอายุตั้งแต่สิบเก้าถึงไม่เกินยี่สิบสามปีชุดนี้ก็ว่างแบงค์อยู่การตกลงเนี่ยมันเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะมาเริ่มจ่ายเงินเดือนกันในเดือนพฤศจิกายนซึ่งที่ผ่านมาหลายเดือนเนี่ยนะครับ มันควรต้องจบกับโค้ชไปตั้งนานแล้วครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะว่าชาติอื่นๆที่เป็นมหาอำนาจลูกหนังอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปถึงการวางโปรแกรมอุ่นเครื่องกันเรียบร้อยแล้วครับหรือแม้แต่ชาติคู่แข่งในอาเซียนของเราเนี่ยหลายชาติก็มีแผนในการไปเก็บตัวต่างประเทศแต่ตรงนั้นไม่เป็นไรครับในมุมของเราเองเราก็เตรียมทีมในแบบที่ควรจะเป็นนั่นแหละครับถ้าเราไม่มีทุนทรัพย์ไม่ได้มีกำลังในการวางแผนในระยะยาวขอให้เราทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนไม่ทำเหมือนที่ผ่านมาผมว่าก็น่าพอใจแล้วนะครับไม่ใช่ว่าถึงเวลาทัวร์นาเมนต์จะเริ่มค่อยมาเตรียมกันถ้าเป็นขั้นเป็นตอนแบบที่โค้ชระได้พูดจริงและตามข่าวที่ออกมาที่บอกกันนะครับว่าจะมีการเก็บตัวต่อเนื่องและก็วางเป้าหมายเลยตั้งแต่ซีเกมยาวไปและมีการอุ่นเครื่องกันตลอดในทุกๆเดือนหรือในรอบปฏิทินฟีฟ่าเดย์ผมเชื่อว่าอย่างน้อยนะครับแม้ผลงานมันจะออกเป็นยังไงว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเราจะได้เห็นแล้วครับว่าถ้าเตรียมทีมสุดแล้วเรายังไปไม่ถึงเป้าหมายเราจะรู้ปัญหาแล้วครับว่าเราต้องจัดการในเรื่องอะไรต่อก็คือเอาตรงเลยแล้วกันชุดนี้หลังจากมาดามแป้งประกาศวางมือไปนะครับมันก็ต้องหาคนมาช่วยดูแลทีมเป็นผู้จัดการทีมแต่ว่าเหมือนกับมีการเลี่ยงคำใช้คำว่าผอ.ของทีมช้างศึกก็คือผู้อำนวยการทีมบิ๊กหยิมคุณยุทธนาหยิมการุณเนี่ยเป็นอุปนายกของสมาคมอยู่แล้วในชุดนี้เป็นสภากรรมการอยู่แล้วนะครับที่สำคัญในช่วงหลังถ้าใครเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาออกหน้าออกตาแทนที่ของบิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงมาหลายงานแล้วครับและก็มีคนบอกว่านี่ก็คือตัวตายตัวแทนของบิ๊กออสที่จะเป็นนายกในอนาคตเจ้าตัวก็ปฏิเสธในการสัมภาษณ์เมื่อวานไปแล้วด้วยนะครับว่าจริงๆเนี่ยเขาเข้ามาช่วยนะครับไม่ได้หวังผลว่าต้องเป็นนายกในอนาคตแต่ด้วยบารมีณตอนนี้นะครับแล้วก็การที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้บิ๊กหยิมเนี่ยต้องมารับหน้าที่ตรงนี้จากการสัมภาษณ์ก็ชัดเจนนะครับว่ามีหน้าที่ในการที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกทุกอย่างกับทีมชุดนี้อ่าแล้วก็มีการอ้าวหาเงินอัดฉีดเข้ามาสุดท้ายเนี่ยก็คือมาจ่ายตังค์อะไรครับมาช่วยหาสปอนเซอร์ให้กับทีมชุดนี้มันไปได้แล้วก็สมาคมเองวันนี้นะครับภาพที่เห็นเนี่ยผมว่ามันจะสมบูรณ์มากถ้าบิ๊กออสมาร่วมถ่ายรูปกับน้องๆสักหน่อยนึงครับมาให้กำลังใจทีมชาติไทยหน่อยในฐานะหัวเรือใหญ่แต่วันนี้ก็ไม่เห็นนะครับในภาพข่าวก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกัน กลับมาที่เรื่องของทีมครับทีมงานสตาฟโค้ชมีการประกาศเอาไว้นี่แทบจะครบทุกตำแหน่งเลยนะครับมีความสมบูรณ์นะครับมีผู้ช่วยโค้ชมีโค้ชประตูมีโค้ชกองหน้าโค้ชกองกลางโค้ชกองหลังโค้ช set play มี scouting นะครับคนวิเคราะห์วิดีโอมีที่ปรึกษาทีมอ่าทุกๆอย่างครับคือมันก็จะค่อนข้างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นมีถึงขนาดที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎกติกาสำหรับทัวร์นาเมนต์ด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยตายกันมาเยอะแล้วนะครับเรื่องกฎทัวร์นาเมนต์ต่างๆกฎใบเหลืองใบแดงเนี่ยอย่างล่าสุด ยู ยี่สิบ เองก็เหมือนพลาดตรงจุดนี้มาแล้วด้วยแต่ว่ามันมีชื่อหนึ่งครับ ชื่อของโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีชื่ออยู่เป็นผู้ช่วยโค้ชกองหลังครับเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ อ้าวแล้วเขาจะมาช่วยยังไงในเมื่อผลงานทีมชาติณขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องเตรียมทีมแบบโฟกัสเต็มที่ของสโมสรโค้ชอ้นก็ยังลูกผีลูกคนเหมือนกันนะครับสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจในการลุ้นหนีตกชั้นโปลิศเทโรครับประกาศผ่านเพจสโมสรเลยครับโอ้โหข่าวนี้อลเวงน่าดูโปลิศเทโรบอกว่าสนับสนุนนะครับทั้งสมาคมและก็ทีมชาติทุกรูปแบบเลยเพื่อมีส่วนช่วยในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยและก็พร้อมปล่อยนักเตะเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติในทุกชุดแต่กรณีที่มีข่าวว่าโค้ชอ้นจะไปเป็นสตาฟทีม ยู ยี่สิบสาม เนี่ยน่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะว่าในช่วงเบรกเล็กแรกเนี่ยโค้ชอ้นต้องคุมทีมแล้วก็ไปโฟกัสที่สโมสรเพราะสถานการณ์ของทีมยังไม่น่าไว้วางใจโค้ชอ้นจึงได้ตัดสินใจไม่รับงานเป็นผู้ช่วยทีมชาติในครั้งนี้อ้าวสรุปแล้วไปคุยกันยังไงล่ะครับโอ้ขอลงขอรูปไปขึ้นป้ายกันเรียบร้อยสุดท้ายกลายว่าโค้ชอ้นไม่ได้ไปทำก็ชัดเจนนะครับว่าการจะเรียกตัวมาช่วยงานกันเนี่ยผมว่าอย่างบางคนมีสังกัดอยู่เช่นโค้ชต่อยประสิทธิ์เทาดีเนี่ยอันนี้มีการพูดคุยทางเชียงรายแล้วทางคุณฮั่นมิติติยไพรัตน์ก็อนุญาตแต่ในรายของทางโค้ชอ้นเนี่ยอ้าวสรุปแล้วไปตกลงกันยังไงไปพูดคุยกันวาจาปากเปล่าแล้วได้แจ้งสโมสรหรือเปล่าแบบนี้โค้ชกับสโมสรเนี่ยถูกมองกันไม่ดีนะครับก็ต้องระวังในเคสนี้ด้วยเอาเป็นว่าจบเรื่องสตาฟไปก็ยังเพียงพอแหละครับถึงแม้ขาดโค้ชอ้นไปยังไงในอนาคตก็พร้อมจะมาร่วมงานกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้ามองเป้าไกลถึงโอลิมปิกเกมเนี่ยมันคงมีช่วงเวลาที่จะมาช่วยกันออกความคิดเห็นอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าผลงานมันไม่ดีในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไปถึงหรือเปล่าสมาคมจะทานกระแสไหวไหมและที่สำคัญเนี่ยนะครับการสร้างทีมแบบเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่ผ่านมาถ้าผลงานมันไม่ได้เนี่ยกล้าออกมายอมรับหรือเปล่าว่ามันผิดพลาดเรื่องของการบริหารจัดการตรงส่วนไหนอย่าไปโยนให้โค้ชอีกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับคุณก็เปลี่ยนโค้ชกันอยู่แบบนี้แหละครับอีกหนึ่งสิ่งครับที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือเรื่องของการเตรียมทีมที่มันดูมีความเป็นขั้นเป็นตอนจริงๆเพราะว่าแผนแรกเนี่ยเรียกเก็บตัวในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ห้าถึงสิบห้า ธันวาก็เตรียมความพร้อมคู่ขนานไปเลยนะครับและก็มีการวางปฏิทินเป็นโรดแมปไว้แล้วเพื่อเตรียมเข้าสู่โอลิมปิกที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสแต่ผมบอกเลยนะครับการไปรอบสุดท้ายวางเป้าไปเล่นโอลิมปิก มันเป็นเรื่องที่ยากจนเกินไปกับการเตรียมงานแบบนี้นะครับถามว่าเป็นไปได้ไหมกับชื่อของผู้เล่นที่มีการประกาศออกมาเนี่ยนะครับเบื้องต้นหกสิบสองคนอยู่ในข่ายที่จะต้องทำหนังสือไปขอสโมสรนะครับแล้วก็ต้องดูว่านักเตะคนไหนจะบาดเจ็บจะพร้อมเรียกมาใช้งานได้กี่คน ผมว่าอันนี้ความชัดเจนอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่จุดสำคัญเลยคือว่า หลังจากนี้ครับนักเตะพวกนี้ครับเกมเขาไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ที่ผมดูรายชื่อเนี่ยส่วนใหญ่มีบางคนที่เป็นตัวหลักของสโมสรเอาเป็นว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับจากรายชื่อส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นพวกที่ซ้อมอย่างเดียวไม่ค่อยมีเกมจะทำยังไงครับให้ความฟิตมันอยู่ในระดับเดียวกันเพราะต้องยอมรับว่าบางครั้งที่เรียกมาเนี่ยหกสิบสองคนเนี่ยมันจะมีบางคนที่มาได้มาไม่ได้ในบางรายการแล้วจะประเมินกันยังไงว่าคนไหนเหมาะสมที่จะเป็นชุดสุดท้ายในการที่จะเล่นในรายการสำคัญสำคัญเพราะว่านอกจากซีเกมเป้าหมายที่บอกว่าเป็นแชมป์เนี่ยมันก็ยังมีนะครับ คัดไป ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายซึ่งรอบคัดเลือกจะเตะคือ สี่ถึงสิบสอง กันยายน ส่วนซีเกมเนี่ยเตะก่อนนะครับ ห้าถึงสิบหก พฤษภาคมปีหน้าในโปรแกรมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเอเชียนเกมต่อด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายจะกลับมาจัดกันวันที่เท่าไหร่โปรแกรมสองเกมแรกจะได้เห็นนะครับว่าการเตรียมงานของทีมงานชุดนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงเจอกับสปป.ลาวไม่ใช่งานหนักเกินไปนะครับอุ่นเครื่องสองนัดก็เตะกันที่สนามมธธรรมศาสตร์รังสิตนะครับสิบเอ็ดและก็สิบสี่ธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียังไงเนี่ยเราให้กำลังใจอยู่แล้วเรารู้สึกว่าโค้ชไทยเนี่ยควรจะมีโอกาสในการโชว์ฝีมือมานานแล้วแต่ผมก็บอกไว้นะครับว่าสุดท้ายมันคือการ support จากฝ่ายบริหารครับทุกๆอย่างครับมันต้องเทกำลังไปและเรื่องของเงินนะครับที่บอกว่าไม่มีไม่มีเนี่ยยังไงก็ต้องพยายามทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ครับเพราะว่าแผนงานฟุตบอลถ้าผลงานในสนามมันไม่ดีไม่มีทางหรอกครับที่มูลค่าทางการตลาดมันจะเกิดนะครับอันเนี้ยที่ผมจะบอกก็เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเอาคนที่คุมงบประมาณที่ไม่รู้เรื่องบอลมาทำเนี่ยจะไปคิดเรื่องเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไม่ได้เพราะว่าการจัดการกีฬาเนี่ยมันมีบริบทของมันที่มันแตกต่างจากเรื่องของการเซฟงบประมาณนะครับเพราะผมจะบอกเสมอว่าถ้าผลงานฟุตบอลไทยมันไม่ดีนะครับแรงกระทบชิ่งมันกลับไปสู่บอร์ดบริหารยังปฏิเสธไม่ได้เหมือนที่ผลงานของทีมชาติเยาวชนในทุกชุดที่ผ่านมามันล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า แต่ว่าเรื่องสำคัญที่เป็น action ใหญ่เลยนะครับนั่นคือการออกมา โพสต์ข้อความผ่านทางเพจลุงเนวินครับผมจะอ่านข้อความนี้ให้ฟังแล้วเดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์ให้ว่าทำไมมันถึงเกิดข้อความนี้ออกมาแล้วก็ timing นี่โอ้โหเหมาะสมมากพอประกาศโค้ชทีมชาติปุ๊บเลื่อนโปรแกรมลีกนะครับไปเตะอัดกันแล้วปล่อยช่องว่างไว้เพื่อให้เตรียมทีมไปลุ้นเหรียญทองซีเกมนี่แหละครับมันคือที่มาของข้อความนี้ครับคุณเนวินบอกว่าเลิกฝันฟุตบอลโลกแล้วมุ่งหน้าสู่พนมเปญที่เคยบอกว่าจะก้าวข้ามอาเซียนแล้วมองเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นคือระดับเอเชียทำอันดับให้ดีที่สุดเพื่อไปให้ถึงฝันของคนไทยทั้งประเทศคือทีมชาติไทยได้สัมผัสฟุตบอลโลกสักครั้งธงชาติไทยได้ไปสะบัดในสนามเวิลด์คัพสักทีก็เป็นเพียงลมปากที่หาความเชื่อถือไม่ได้เลยถ้าสมาคมยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนทีมชาติไทยจะมีเป้าหมายอะไรได้สุดท้ายก็กลับมาวิ่งไล่ล่าหาแชมป์ในพื้นที่เล็กๆเหมือนเดิมที่เป็นมาชั่วนาตาปีเป้าหมายของสมาคมและผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยก็ยังเป็นแชมป์อาเซียนแชมป์ซีเกมในขณะที่ชาติอื่นๆในอาเซียนเขามองไปไกลในพื้นที่กว้างใหญ่คือเอเชียกันแล้วยกเลิกฟีฟ่าเดย์แล้วทำลายระบบลีกอาชีพหยุดลีกเลื่อนลีกเร่งลีกให้จบเร็วเพื่อที่จะเป็นแชมป์ซีเกมนี่เป็นวิสัยทัศน์ของมือสมัครเล่นเป็นความคิดของคนที่ไม่รู้จักฟุตบอลอาชีพและเป็นการตัดสินใจของคนที่ย่ำอยู่กับที่ไม่มีแนวคิดที่จะพัฒนาฟุตบอลไทยให้เข้าใกล้เวทีฟุตบอลโลกแม้แต่น้อยระบบลีกอาชีพคือการพัฒนาฟุตบอลไทยด้วยภาคเอกชน โดยที่รัฐบาลแทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยการพัฒนามาตรฐานฟุตบอลไทยทั้งความสามารถความแข็งแรงของนักกีฬาและการจัดการทุกมิติของฟุตบอลไทยมาถึงจุดนี้ถ้ารัฐบาลจะไม่สนับสนุนก็อย่ามาทำลายระบบทำลายการพัฒนาฟุตบอลไทยที่ต้องมีการพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องการเอาเป้าหมายแชมป์ซีเกมมาเป็นตัวตั้งแล้วเร่งลีกให้จบเร็วเพื่อจะดึงนักฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ไปเล่นรายการซีเกมเป็นแนวคิดที่คนทำฟุตบอลคนรักฟุตบอลคนเข้าใจฟุตบอลและคนที่ให้ความสำคัญกับแฟนฟุตบอลเขาไม่ทำกันการเร่งเกมในลีกอาชีพให้ปิดเร็วเพิ่มเกมกลางสัปดาห์อีกสองนัดในช่วงท้ายฤดูกาลเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้นักฟุตบอลบาดเจ็บและไม่สามารถลงสนามได้ถ้าเกิดขึ้นก็เสียหายทั้งทีมชาติสโมสรต้นสังกัดและตัวนักฟุตบอลเองแชมป์ซีเกมมีความหมายกับสมาคมมากถึงขนาดที่สมาคมไม่สนใจลีกอาชีพไม่สนใจสโมสรซึ่งเป็นรากฐานการพัฒนาฟุตบอลไทยแล้วหรือถ้าคิดกันได้แค่นี้ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จที่พนมเปญแต่ก็เลิกหลอกคนไทยให้ฝันถึงฟุตบอลโลกเสียทีฟุตบอลโลกเป็นเรื่องของมืออาชีพส่วนซีเกมเหมาะสมกับมือสมัครเล่นแบบสมาคมและผู้ใหญ่ในวงการกีฬาแบบไทยๆเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชัดเจนเลยนะครับผู้ใหญ่ในวงการกีฬาหลีกหนีให้พ้นบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่เคยออกมากดดันว่าต้องการเหรียญทองซีเกมณวันนี้ครับ message ที่คุณเนวินออกมาพูดเนี่ย โอ้โหมันเหมือนตบหน้าพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเลยนะครับเพราะว่านี่คือนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่คุณเนวินก็สนับสนุนขึ้นมาเหมือนกันการกระทำแบบนี้ครับมันชัดแล้วว่านี่คือการไม่ยอมรับกันแล้วในแนวทางครับแล้วก็เหมือนกับขาดความเชื่อมั่นในกันและกันจะทำยังไงครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันซึ่งผมเชื่อว่ามันคงยากแล้วเพราะเหมือนมีการพูดคุยตกลงกันแล้วแต่มันกลายเป็นว่าสมาคมตัดสินใจเลื่อนลีกครับไปเอาโปรแกรมลีกไปใส่ช่วงกลางสัปดาห์ให้มันเยอะขึ้นต้องเห็นใจสโมสรสมาชิกด้วยที่เขาแข่งขันลีกเขามีโมเมนตัมในการเล่นของเขาเขามีการวางแผนของเขาผมว่ามันทำคู่ขนานได้ถ้าซีเกมจับไม่ได้นักกีฬาที่สมบูรณ์ที่สุดผมเชื่อว่าถ้าเตรียมทีมเป็นขั้นเป็นตอนยังไงมีโอกาสเป็นแชมป์แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยทำกันแบบเป็นขั้นเป็นตอนครับมันก็เลยกลายว่าเอาข้ออ้างว่าเพราะเราไม่เลื่อนลีกเราเลยไม่ได้นักกีฬาที่ดีที่สุดผมเชื่อว่านักกีฬาในเกรดที่มันไม่ดีที่สุดเนี่ยเราไปครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็สู้เวียดนามได้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยระบบทีมเวิร์กมันไม่ได้เพราะเราไม่ได้ซ้อมครับฉะนั้นมันต้องหาโปรแกรมที่ลงตัวมากกว่านี้และจุดสำคัญที่ผมเห็นด้วยกับคุณเนวินเรื่องนี้ชัดเจนครับถ้าคุณเนวินพูดในฐานะตัวแทนของสโมสรลีกอาชีพเรื่องนี้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าอย่า ไปทำให้สโมสรเขาเสียหายครับในเรื่องของการเลื่อนโปรแกรมลีกมันส่งผลตามข้อความทุกอย่างและก็โปรแกรมลีกเนี่ยนะครับมันวางล่วงหน้าได้ครับไม่ใช่มาแก้ผ้าเอาหน้ารอดแบบนี้และถ้าเกิดไม่มี message จากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมันจะเกิดการแก้ไขตรงนี้หรือเปล่า มันก็เลยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะไม่เลื่อนนะครับคุณวางแผนไปแล้วมีการเรียกประชุมมาโน่ก็เคยมาประชุมเหมือนกันก็บอกว่าจะวางแผนให้มันชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนสุดท้ายทีมชาติชุดใหญ่กลายเป็นไม่เอาฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมีนาคมมาอุ่นเครื่องเตรียมทีมครับมาโน่ไปเอาโปรแกรมนี้ปล่อยให้โปรแกรมลีกเตะเพื่อเปิดทางให้ซีเกมนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่กับ ยู ยี่สิบสาม มันทำงานคู่ขนานกันได้ครับมันไม่เกี่ยวกันเลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงมาโน่ก็รับเงินเดือนเต็มนะครับแต่สมาคมกีฬาฟุตบอลหลีกหนีการทำงานแบบนี้ไม่ได้ซึ่งผมไม่รู้ว่าสมาคมตกลงกับโค้ชยังไงมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแล้วครับไม่งั้นคุณก็หยุดหลีกกันแบบนี้ต่อไปผมยังบอกเสมอนะครับว่าในมุมของคนทำบอลอาชีพอาจจะมองว่าซีเกมไม่สำคัญแต่ในมุมของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยซีเกมก็สำคัญในมุมเขาเพราะนี่คือรายการที่จะประเมินและจ่ายงบประมาณมาให้สมาคมกีฬาฟุตบอลมันก็เหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่มันต้องหาจุดกึ่งกลางครับทำยังไงให้มันไปได้โดยที่ลีกอาชีพก็ไม่กระทบและทีมชาติไทยก็จะมีเวลาในการเก็บตัวโดยที่อาจจะไม่ได้นักกีฬาที่ดีที่สุดแต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นเวทีในการที่ทำให้เด็ก ในเกรดที่เป็น B บวกไปถึง A หรือว่าลงมาเป็น C เนี่ยได้โชว์ฝีเท้ามากขึ้นนะครับ โอ้โหนี่คือเหตุการณ์ใหญ่ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการเตรียมทีมเนี่ย มันมีปัญหาแน่ถ้าเกิดไม่รับความร่วมมือจากสโมสรสมาชิกซึ่งมันเป็นปัญหามาอย่างยาวนานของวงการฟุตบอลไทยนะครับแต่มีมุมไหนบ้างที่คุณเคยรับฟังสโมสรสมาชิกว่ามันควรแก้ปัญหาแบบไหนจนในที่สุดเนี่ยคุณเนวินต้องออกมาใช้ข้อความนี้ในการสื่อสารซึ่งมันก็ถูกและตรงทุกประเด็นในมุมมองของคนทำฟุตบอลส่วนในมุมมองของพลเอกประวิตรก็มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับในฐานะคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยแต่จุดกึ่งกลางอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยคุณต้องเวทน้ำหนักให้ดีครับคุณจะไปเหยียบเรือสองแคมไม่ได้และทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ไม่ได้ครับเพราะสุดท้ายคุณคือตัวกลางที่ได้ประโยชน์จากทั้งสโมสรสมาชิกในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันลีกเพราะคุณได้สิทธิประโยชน์ครับ ส่วนทางฝั่งของ คณะกรรมการโอลิมปิก คุณส่งไปแข่งซีเกมให้เขาผลงานคุณดีผลงานเอเชียนเกมดีผลงานโอลิมปิกดีมันก็จะมีงบประมาณมาให้อยู่แล้วในการสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งงบประมาณของสมาคมกีฬาฟุตบอลติด top three อยู่แล้วครับที่ได้งบเยอะแต่ผลงานเนี่ยมันหลุดลุ่ยวิ่นไม่เป็นท่าถือว่าตอนนี้ก็ถูกตั้งคำถามจากสมาคมกีฬาอื่นเหมือนกัน ว่าทำไมถึงจ่ายงบให้สมาคมกีฬาฟุตบอลเยอะแต่ผลงานมันไม่เป็นรูปธรรมสักทีหนึ่งอันนี้ก็หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นปัญหาที่ผมว่ามันแก้ไม่ตกหรอกเพราะตอนนี้สมาคมที่เป็นตัวกลางเองเนี่ยอาจจะหาทางออกลำบากเป็นภาวะลำบากใจด้วยแต่ก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณไม่เสิร์ฟสโมสรนะครับให้เขาเกิดความสบายใจในการที่จะลงเล่นผมเชื่อว่ามันกระทบเขาเต็มๆครับและเขาจะไม่ส่งนักกีฬามาให้คุณเมื่อไม่ส่งนักกีฬามาให้คุณเพราะเขากลัวว่าโปรแกรม มันทำให้นักกีฬาเนี่ยมีอาการล้าแล้วไปแข่งทีมชาติเขาบาดเจ็บกลับมาเขาก็รักษานักกีฬานี่มันคือเรื่องเดิมครับมันก็คือ circle ของมันที่มันวนเวียนอยู่แค่นี้มันต้องเปิดใจคุยกันแล้วก็แก้ปัญหากันนะครับแต่ในเมื่อคุณเลือก way นี้ทางนี้แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับว่าคุณจะไม่ได้นักกีฬาที่ดีที่สุดแต่คุณจะได้เวลาในการเตรียมทีมที่มากขึ้นแต่ฟุตบอลลีกมูลค่ามันก็จะตกจากโปรแกรมที่มันเตะถี่แล้วมันก็จะไม่สนุกเพราะเวลาในการถ่ายทอดเตะเสาร์อาทิตย์เนี่ยแข่งกับพรีเมียร์ลีกก็เหนื่อยพอแล้วครับเจอกลางสัปดาห์เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยยิ่งกว่าทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามกันได้เลยนะครับสองช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook ชื่อเดียวกันกดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราและก็นี่ครับ ผมมีหนังสือที่อยากจะแนะนำนะครับให้พวกเราได้เอาไปอ่านกันนะครับก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการลงทุนในโลกยุคใหม่ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะบริหารจัดการเรื่องของการเงิน และไม่อยากมองข้ามนะครับในเรื่องการศึกษาหาข้อมูลว่าหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าการลงทุนที่ทำให้คุณเป็นเสือนอนกินได้เนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับแล้วผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนเริ่มใส่ใจกับการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เพียงแค่การฝากเงินในธนาคารจะทำให้คุณเนี่ยรวยได้นะครับการเก็บเงินไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวยอย่างเดียวแต่คุณต้องรู้จักการลงทุนการลงทุนนะครับมันก็มีความเสี่ยงแต่ถ้าคุณศึกษาแบบเป็นขั้นเป็นตอนคุณจะรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงน้อยที่สุดและทำให้คุณสบายใจในการลงทุนหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับมีมาให้เนี่ยน่าจะสิบเล่มนะครับก็ใครสนใจนะครับทักมาได้เลยใน inbox ของ Think Curve คิดไซด์โค้งทางเพจ Facebook นะครับว่าอยากได้หนังสือเล่มนี้วิธีลงทุนในโลกยุคใหม่นะครับคนเขียนก็คือคุณเปโดนะครับก็ยังไงเนี่ย สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยก็สิบท่านแรกเอาหนังสือเล่มนี้ไปส่งให้ฟรีถึงบ้านอย่างแน่นอนนะครับ ผมลองอ่านดูแล้วก็หลายๆหัวข้อเข้าใจง่ายนะครับภาษาไม่ได้ยากจนเกินไปและที่สำคัญเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในการลงทุนหลังยุคโควิดด้วยผมว่าเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะค่อยๆศึกษาไปนะครับมันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อยสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รู้โลกของการเงินแต่ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญกับพวกเราในยุคนี้นะครับก็เสริมให้สำหรับแฟนๆคิดไซโค้งที่อาจจะสนใจเรื่องการลงทุนด้วยนะครับยังไงทักมาได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ